Ils ont de l'imagination, hein?
จะเป็นยังไง ถ้าเกมที่ทั้งโลกยกให้เป็นเกมแห่งปี เกมที่ควรจะยืนอยู่บนเวทีแห่งเกียรติยศ กลับถูกกระชากรางวัลลงมากลางทาง
Sa cachette secrète. Quand il voulait s'évader.
ไม่ใช่เพราะเกมห่วย ไม่ใช่เพราะโกง แต่เพราะคำคำเดียวที่กำลังเขย่าวงการเกมทั้งโลก เอ ไอ
Et elle essayait.
ถ้าความฝันของทีมพัฒนาอินดี้ที่ใช้เวลาหลายปี แลกด้วยหยาดเหงื่อ ความศรัทธา และชีวิต กลับถูกตั้งคำถามว่า นี่คือผลงานของมนุษย์จริง ๆ หรือเปล่า
Elle est très bien, ma coupe.
และเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับเกมที่ชื่อว่า Clair Obscur Expedition สามสิบสาม เกม อาร์ พี จี ที่ถูกยกให้เป็นดาวรุ่ง ภาพสวยระดับ Triple A งานศิลป์โคตรวิจิตร โลกแฟนตาซีหม่นๆ ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ของความตายและการเดินทาง การนับถอยหลังของชะตากรรมมนุษย์ นี่คือเกมที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละเกมที่อินดี้ควรจะเป็น และมันก็ไปได้ไกลถึงจุดนั้นจริงๆ เมื่อ Expedition สามสิบสาม คว้ารางวัลใหญ่จากเวที Indie Game Award ทั้ง Game of the Year และ Best Debut Game ชื่อของมันถูกประกาศ เสียงปรบมือดังขึ้น และเรื่องราวควรจะจบแบบ Happy Ending แต่ไม่เลย เพราะไม่กี่วันถัดมา ทุกอย่างพังทลาย รางวัลที่เคยอยู่ในมือ ถูกริบคืน ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่ดราม่าจากคอมเมนต์ แต่เป็นประกาศอย่างเป็นทางการ Expedition สามสิบสาม ถูกถอดรางวัลทั้งหมด เหตุผลเดียวคือการใช้ Generative เอ ไอ คำถามคือมันใช้ยังไง ใช้เยอะหรือไม่ ใช้แทนมนุษย์หรือไม่ คำตอบจากทีมพัฒนาคือ พวกเขาเคยใช้ เอ ไอ ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา เพื่อช่วยสร้างไอเดีย ทดลองแนวคิดบางอย่าง แต่เมื่อโปรเจกต์เริ่มชัด ทุกอย่างที่เป็น เอ ไอ ถูกลบออก ไม่ถูกใช้ในเวอร์ชั่นสุดท้ายของเกมเลย เกมที่เราเล่น เกมที่ได้รางวัล คือเกมที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ปัญหาคือ ตอนส่งเข้าประกวด พวกเขาระบุว่าไม่ใช้ เอ ไอ และนั่นคือสิ่งที่เวทีรางวัลมองว่า ผิดกติกา Indie Game Award มีข้อกำหนดชัดเจน เกมที่เข้าชิง ต้องไม่ใช้ Generative เอ ไอ ในกระบวนการการพัฒนา ไม่ว่าคุณจะใช้มากหรือน้อย ไม่ว่าคุณจะลบทิ้งหรือไม่ ถ้าเคยใช้และไม่แจ้ง ถือว่าผิดกฎ ผลลัพธ์จึงออกมาโหดร้าย แต่ตรงไปตรงมา ริบรางวัล และมอบตำแหน่งให้เกมอันดับรองแทน และตรงนี้ที่ทำให้วงการเกมแตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งแรกพูดว่ากฎก็คือกฎ ถ้าไม่ทำตามก็ต้องยอมรับผล อีกฝั่งพูดว่านี่มันโหดเกินไปไหม เอ ไอ เป็นแค่เครื่องมือ สุดท้ายเกมก็ยังเป็นงานมนุษย์อยู่ดี คำถามจึงไม่ใช่แค่ว่า Expedition สามสิบสาม ผิดหรือไม่ แต่คืออนาคตของการสร้างเกมจะอยู่ตรงไหน ในวันที่ เอ ไอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทุกวงการ ภาพ เสียง โค้ด เนื้อเรื่อง แม้แต่ไอเดีย เส้นแบ่งระหว่างเครื่องมือกับการแทนที่มนุษย์เริ่มบางลงทุกวัน วันนี้คือ Expedition สามสิบสาม แล้วพรุ่งนี้ล่ะ เกมที่คุณชอบ เกมที่คุณกำลังรอ จะโดนตั้งคำถามแบบเดียวกันหรือเปล่า บางคนบอกว่านี่คือบทเรียนราคาแพง ที่ทีมพัฒนาต้องจ่าย บางคนบอกว่านี่คือสัญญาณเตือนว่าวงการเกมกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่ความโปร่งใสสำคัญพอๆกับคุณภาพ และไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน เรื่องนี้ได้จารึกชื่อ Clair Obscur Expedition สามสิบสาม ไว้ในประวัติศาสตร์วงการเกมเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่แค่ในฐานะเกมที่ดี แต่ในฐานะเกมที่จุดชนวนคำถามใหญ่ที่สุดของยุคนี้ แล้วจะเป็นยังไงถ้าวันหนึ่งเกมที่คุณรักไม่ได้ถูกตัดสินแค่จากความสนุก แต่จากวิธีที่มันถูกสร้างขึ้นมา แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับการใช้ เอ ไอ ในวงการเกม คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ดราม่า แต่มันคืออนาคตของเกมทั้งหมด และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพราะสงครามระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ในวงการเกม มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
Dim dim da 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 dim dim da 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 dim da di dum. Dim dim da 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 dim dim da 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 dim da di dum.